เพื่อนๆจ๋าสวัสดีย่าหลินพามาดูวิววัดยานาวาบางรัก ไม่เชิงบางรักนะตรงนี้มันเขตถนนเจริญกรุง มันจะเขตสาทรหรือเขตบางรักอะไรเนี่ยบางอะไรบางคอแหลมก็ไม่ใช่ เนาะอยู่ใกล้ๆตึกตรงนี้มีตราครุฑด้วยสาธุสาธุค่ะวัดยานนาวา ก็จะมีรูปเรือนายะเคยไปถ่ายใกล้ๆแล้วแหละเดี๋ยววันนี้จะลองเดินจากสะพาน ตอนนี้เราอยู่บนสะพานตากสินเนาะ ทางขึ้นสะพานตากสินจ้า นอกจากรถยนต์ข้ามสะพานแล้วมีเรืออยู่ข้างล่างแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนด้านหลังนี้ที่กำลังยืนอยู่คือสะพานของ BTS สะพานตากสินจ้านี่
รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางบางหว้า ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวน
เดี๋ยวพาเดินไปนะคะ ดูตึกร้างนั้นได้รับการพัฒนาแล้ว เพราะขัดให้ขาวแล้ว
You are in the purple zone.
เนี่ยรถไฟฟ้ามาจากรถไฟฟ้า รถไฟฟ้า มาหานะเธอ ตรงนี้ดีอ่ะตรงนี้มีลมแต่อันตราย
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
รถวิ่ง นี่เห็นตึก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 
Attention
ตึกตึก
This train is for บางหว้า
ตึกเก่าๆอันนี้น่ะ ทิ้งร้างมานานมาก ที่หน้าวัดเลย วัดยานนาวาสวยๆเดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะเพื่อนๆตอนนี้8 โมงแล้ว เพื่อนๆเขาทำงานกันแล้วเด็กๆเข้าโรงเรียนกันแล้ว รถเยอะจัง เดี๋ยวย่าจะพาเดินข้างล่างนะ แป๊บหนึ่งรถไฟฟ้ารถไฟฟ้า ไป
ผู้โดยสารโปรดทราบรถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางบางหว้า ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้ กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีม่วง Attention please. The next train is for Bang Wa. Passengers please queue up in the purple zone.
โอ้ขอบคุณจ้าโอ้ thank you thank you พามาใกล้ๆ บางรักบางรักใกล้ๆบางรัก ขอบคุณนะอูป่ะ อันนี้เราก็ลงมาจากรถไฟฟ้า
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ไปนี้ ลงไป
Attention please. This train is for บางหว้า
ปิดแมสก่อนโอ้ยร้อน
สารโปรดทราบรถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
เหงื่อแตกเต็มเลย
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้ กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่ Attention please. The next train is for National Stadium.
สถานีนี้ก็จะมี
Passengers please queue up.
ชานชาลาแค่รางเดียวเพราะฉะนั้นรถที่จะวิ่งเข้ามาเทียบสถานีต้องรอ เพราะว่าเขาสามารถเทียบได้แค่รางเดียว นะไม่สามารถเทียบได้สองข้างซ้ายขวา ขาไปขากลับ ใช้รางเดียวกัน นี่จ้ะ นักปั่นจักรยานทัวริง แข็งแรงแข็งแรงขอบคุณครับ น้องปูน้องปูน้องปูมาแล้วน้องปูผัดลุง ไปเราลงปลานี่ก็ได้ เราลงปลานี่ก็ได้ ลงปลานี่ก็จะแขนี่เรือด่วนเจ้าพระยา นี่เราใช้บัตร BTS ออกทางนี้ใช่ไหม ออกทางนี้ติ้งตัง let's go ปึ๊บมา ออกทางนี้ก็จะอยู่ใกล้วัดนี่ นี่ฝั่งนี้จะมองเห็นวัด ขอบคุณนะครับเนี่ย ตรงนี้จะอยู่ติดใกล้วัดเลย ตรงนี้ นี่ ออกทางนี้ได้ ขอบคุณแม่ปูแม่ปูทักทายน้องนักปั่นจักรยาน เนี่ยฝั่งนี้ ก็จะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้ก็จะเป็นที่บำบัดน้ำเสีย จักรยานพับ <laughs> ขอบคุณครับโอ้โหเก่งมากเลย ปั่นพับแล้วก็ยกขึ้นเนาะ ถ้ามันหนักก็ใช้ลิฟต์ ถ้าไหวก็เดินขึ้นบันไดอย่างนี้ เดินขึ้นบันไดก็ได้บริหารหัวใจ เนี่ยหรือไม่ก็ใช้บันไดเลื่อนบันไดเลื่อนก็อยู่ฝั่งกระนู้นนะ บันไดเลื่อนก็อยู่ฝั่งกระนู้นนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะคุณนักปั่น โอเค คุณนักปั่นเก่งมากเลยใช่ไหมนี่1 สิงหาเขาบอกว่า อนุญาตให้ จักรยานพับไม่ได้เข้าระบบด้วยนะ ตั้งแต่6 โมงเช้า เนี่ย6 โมงเช้าทุกวัน จักรยานพับเข้าระบบรถไฟฟ้า BTS ได้ตลอดเวลา นี่เลยถูกต้องเก่งมากแจ๋วเลยแจ๋วเลยเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณครับคุณนักปั่นนี่เลยได้ข้อมูลเลยว่าจักรยานพับได้กับพับได้กับพับไม่ได้เอาขึ้นรถ BTS ได้ จะได้ประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็ประหยัดเส้นทางเนาะ ในการขึ้นรถไฟฟ้า BTS yes like that ขอบคุณครับ นะ ถ้าคนแข็งแรงอ่ะโอเคเลยนะบันไดปกติเดินอย่างนี้ก็ได้บันไดเลื่อนฝั่งนู้นก็มีหรือว่าจะขึ้นลิฟต์ก็ได้นะก็จะมีขึ้นลิฟต์ทุกสถานีส่วนใหญ่จะมีลิฟต์ให้ สำหรับที่นี่ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวรถไฟฟ้าไปแล้วพุ่งตั้งพุ่งตั้ง นู่นเลยจะไปดูเรือหรือไปดูวัดดี <laughs> ว่าจะไปดูวัดไป เรือค่อยมาดูวันหลัง อันนี้เป็นเขตของกรมศุลกากร ใช่ไหมเนี่ยในนี้มันจะมีสวนด้วยนะ เห็นตึกสูงๆครับ ครับขายดีมากครับอยู่กรุงเทพอ๋อโตโต้เหรออ๋อ เออ ราคาแพงอยู่นะ เมื่อก่อนน้องชายยาเขาก็ชอบ คลั่งไคล้มากเขาอยู่ร่มเกล้า แต่เดี๋ยวนี้เขาไปเขาเกษียณแล้วเขาก็เลย ใช้วิธีเดินแล้วก็วิ่ง วิ่งแบบว่าไปวิ่งวิ่งมาราธอนแล้วก็วิ่ง โน่นนี่นั่น <laughs> เคยมีผู้ปกครองคนหนึ่งเขาขาย จักรยานแล้วก็ขายอุปกรณ์กีฬาเอ้ยอุปกรณ์จักรยานเนาะ นี่จักรยานแบบนี้รุ่นบ้านจักรยานแม่บ้าน <laughs> จักรยานแม่บ้านสวยๆเนี่ย ก็ ใช้ชีวิตในกรุงเทพไป เนาะ อันนี้เขาจะมีกระสอบทรายมากั้นไม่รู้ว่า มีน้ำขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่า อะไรเนาะเพราะว่าตรงเนี้ย มันอยู่ใกล้ชุมชนแล้วก็ คลองเล็กคลองน้อยแล้วก็ที่เขาเรียกว่ากั้นน้ำ เนี่ย กั้นน้ำเพราะว่าน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเขาจะเข้ามาในนี้ นะ เราก็จะ เห็นว่าเขาจะมีกระสอบทราย เนี่ยกระสอบทรายกั้น กระสอบทรายกั้น อันนี้ระบบน้ำ ระบบรางท่อ ไปประมาณนั้นนะจ๊ะ นี่ค่ะกระสอบทรายเตรียมแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าในปีนี้เนี่ย น้ำหน้าฝนมันจะเยอะประมาณไหนเนาะกทมทุกเขตทุกภาคส่วนก็พยายาม เรียกว่าอะไรนะป้องกัน นะหาแนวป้องกัน ยังไม่ถึงวัดเลยดูสิขึ้นหัวจะไปวัด <laughs> มันเดินถึงกันได้อะค่ะ ปกติจะเดินด้วยความระมัดระวังเพราะว่าใกล้กับ สะพานทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่คนจรจัด ชอบมาจับจองมาอยู่ คนที่เขาประพฤติตัวดีๆก็ ไม่น่าเป็นห่วงเป็นใยเท่าไหร่แต่ถ้าไม่ได้ก็อันตราย <laughs> นี่ค่ะ ทางขึ้นอีกทางหนึ่งของ BTS เนี่ย บางคนอ่ะขอบคุณมากคุณโตโต้ thank you เด้อ แล้วเดี๋ยวค่อยไปตามคุณโตโต้นะ วัดยานนาวา เจริญพุทธมนต์เวลา 15 นาฬิกา เนี่ยค่ะจักรยานแบบนี้เนี่ยจักรยานมีสองแบบมีคนล็อกไว้เก็บ แล้วก็ไปใช้ BTS กัน thank you เด้อคุณโตโต้ thank you น่ารักน่ารัก ใครจะเอาประแจบอกเด้อเผื่อจะได้ไปหาเพื่อนๆ แต่ส่วนใหญ่พวกเราอ่ะ ทำคลิปมาระยะหนึ่งแล้วนะเราก็จะไม่ค่อย ต้องสร้างเพื่อนใหม่ก็ได้หรือว่าอยากสร้างเพื่อนใหม่ก็ติดตามกันนะคะย่าก็ใช้วิธีจดเอาวันนั้นคุยกับใครนะ เขาใช้จดแล้วก็จดแคปไว้แคปไว้ ขอบคุณน้องอ้ามจ้า นี่วันนี้เดินมาถึงเจริญนครเจริญกรุงเจริญกรุง <laughs> เจริญกรุงนี่ค่ะกำลังบ่นเรื่องกระสอบทรายเนี่ย ก็จะเตรียมไว้ ป้องกันแนวน้ำมันทะลักเข้ามาเพราะว่าตรงนี้สะพานตากสิน สะพานตากสินก็จะมี รอยต่อแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวน้ำมันขึ้นมาไปเราจะไปวัดกัน <laughs> ไปออกเจริญกรุงออกเจริญกรุงไปวัด ยานนาวากัน นะ สะพาน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ดูแนวน้ำ น้ำไม่เท่าไหร่นะปีนี้แต่ว่า ลมฝนลมพายุนะ กำลังคุยกับน้องปั่นจักรยานว่า ทำช่องหรือเปล่า เนาะ ถ้าน้องทำช่องย่าจะได้ ถ้าต้องการประแจนะ เดี๋ยวเราเดินทางนี้ไปวัด เนี่ยรถเมล์สาย75บางรักหัวลำโพงว้าว สวยไหมสวยไหม สวยไหมสวยไหม ตรงนี้มีศาลเจ้าด้วยนะนี่ ศาลเจ้าแม่พรหมเมธ เจ้าแม่พรหมเมธ ไปเดินต่อเดินต่อ ตรงนี้มีร้านกาแฟสดโอวัลตินด้วย น้ำหวานน้ำแดง นี่ตรงนี้ก็มีอีกร้านหนึ่งกาแฟสด นี่เข้าถนนเจริญกรุงแล้วนะ กาแฟสดหอมหอม มีวาฟเฟิลไส้กรอก มีขายอะไรบ้างคะกล้วย30 บาท30 บาท20 บาทนี่อุ้ยนี่คือรถทัวร์ที่เข้ามา พาผู้ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมาเที่ยววัดกันนี่เจริญกรุงค่ะเจริญกรุงเจริญกรุง52 ไป <coughs> โอ้ อ๋อมีไข่ปิ้ง มีไข่ปิ้ง มีไข่ปิ้งมีกล้วยต้มมี ขนม มีมันต้ม มันต้มมันต้มเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราไปดูวัดก่อน ไปวัดก่อนนะ ขอบคุณน้องอ้ำจ้าน้องอ้ำทักทายเพื่อนๆแม่ปู นี่ที่จอดรถทัวริสบัส ขอบคุณแม่ปูขอบคุณน้องนักปั่นโตโต้โตโต้ นี่รถ ถนนตกสายหนึ่งสายหนึ่ง สายหนึ่งในตำนาน เขาเคยขับแบบแรงๆไง แล้วก็เลยอยู่ในตำนานไป <laughs> เหมือนสายแปดหนึ่งในตำนาน นี่มาถึงหน้าวัดนะหน้าวัด เดี๋ยวจะมีมุมAMPM AMPM เป็นร้านกาแฟสดด้วยนะขายตั้งแต่8 โมงเช้า บรรยากาศดีเดี๋ยวไปเที่ยววัดกันดีกว่า มีนวดด้วยนะมีนวดด้วยนะนวดจัดกระดูก10 โมง ปึ๊บ สวยสวยสวย รถติดรถติดรถติด ติดรถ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 ติดคนเยอะคนเยอะ นี่ค่ะหน้าวัดแล้ว มาถึงหน้าวัดแล้ว ปึ๊บไปข้างในกัน thank you thank you ขอบคุณครับขอบคุณครับ นั่นไงเห็นยานาวาแล้ว ยานาวาก็คือเรือ เรือของวัดนี้สวยงาม ประกาศวัดยานาวา โอเค จะมีรูปปั้นของ เข้ามาแล้วสงบเงียบดีเนาะ วันนี้ทัวร์ไม่ได้เข้ามาเช้าดีจัง ทัวร์ให้ไปจอดข้างนอกหรือเปล่า ที่นี่ก็จะเป็นโรงเรียนด้วยนะคะเนี่ย สวยงาม สาธุสาธุด้วยกันจ้า ขอความเป็นสุขความเจริญ ให้กับทุกท่านนะคะ ความสงบเรียบร้อย ให้กับทุกครอบครัวนะ สมหวังดังที่หวัง <laughs> คิดถึงเพลงอันนี้เลยอ่ะเพลงของใครนะของต้อมป่ะ สมหวังดังที่หวังหวัง ให้สมหวังสมหวัง ไปเราไปไหว้รอ สาม รอสามรัชกาลที่3พระองค์ก็ เห็นความสำคัญของสมัยนู้นนะเนาะ สมัยที่เราใช้เรือ เป็นยานพาหนะ เราจะ เข้ามากราบไหว้ท่านก่อน พระองค์พระองค์พระองค์ <laughs> เพราะว่าพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่3เนาะ ร่มเย็นสงบเงียบดีเพราะว่า วันนี้วันพฤหัสบดีอู้ยังมีร่องรอยมีภาพ เป็นรูปปั้น ปืนใหญ่ปืนใหญ่ ปืนใหญ่สมัยก่อนนะเนาะ เวลาเรือจีนเข้ามาขน สินค้ามาขาย นะคะ สาธุสาธุด้วยกันจ้าเพื่อนๆ สาธุสาธุที่นี่คือวัดยานนาวา ที่เห็นตรงหน้าก็คือ พระรูปของ พระบาทสมเด็จ น่าจะเป็นพระนั่งเกล้านะรัชกาลที่3ไปใกล้ๆกัน พระบิดาแห่งการค้า เจ้าสัวถุงแดง นะเข้าไปใกล้ๆขอ อนุญาตนะคะ ขอบุญบารมีพระเดชานุภาพของพระองค์จงบันดาลให้ลูกหลานและครอบครัว มีความสุขกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลเทิน รัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่า เลิศล่าไม่สองเหรอเดี๋ยวใกล้ๆก่อน ย่าไม่ชัวร์นะเนี่ยแต่ดูจากรูปที่ท่านถือพระขันเนี่ยนะ อ๋อเป็นโอรสไง รัชกาลที่3พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวถูกแล้วนะ พระองค์เป็น บิดาแห่งการค้าไทย แล้วก็เลย จำลองเรือ ยานนาวาไว้ที่วัดยานนาวาแห่งนี้ นะคะ ปืนก็มีไว้เพื่อป้องกัน นะศัตรูที่เข้ามารุกราน นี่ยังใช้ลักษณะของโคมจีนเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะรอบๆวัดสวยงาม วันนี้ชมความสวยงามไม่ได้พาไปดูขนมเลย นะขอโทษขออภัยวันนี้ พอดีแบบว่า ใกล้ๆตรงนี้ก็เลยแวะมาดูวัดคิดถึงคิดถึง คิดถึงวัดยานนาวาคิดถึงพระองค์นี่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3พระโอรสของรัชกาลที่2นะคะสาธุสาธุ นะแล้วเราก็เดินดูวัดกันสวยๆอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ นี่จ้ะ สวยงาม วันนี้ยังไม่เห็นนักท่องเที่ยวเข้ามากันเลย ก็จะมากันเยอะอยู่ หรือว่าเรามาเช้า8 โมง เนาะขอบคุณนะคะทุกกำลังใจ เข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ <laughs> กดสติกเกอร์ ตามแนวทางของ YouTube อะเนาะ ยูทูบเบอร์ของพวกเราว่ากันไป ขอบคุณจ้า วันนี้ไม่ได้พาไปดูร้านขนมเลยอ้ำ เพราะว่า เดินมาฝั่งนี้แล้วไปดูหอพระไตรปิฎกสวยๆอันนี้มันย้อนแสงนิดนึง นี่พระไตรปิฎก หอพระไตรปิฎก อันนี้ก็จะมีดอก มางามนี่ สวยงามนะคะ ก็จะมีพิธีมหาพุทธาภิเษก เหรียญโอ้นี่ไงนักท่องเที่ยวพูดไปก็ มาแล้วจะเห็นนักท่องเที่ยวของชาวเวียดนามมาเยอะ เวียดนามมาเยอะ โอ้มีแม่ค้ามาขายขนุน <laughs> มีแม่ค้ามาขายขนุนจากน้องอ้ำ เขาเป็นแม่ค้าประจำของที่นี่แหละ นู่น ถ้าไปสุดนี้เราจะเจอ เขาเรียกว่าที่ตั้งของ อะไรนะ ปล่อยปลาที่ปล่อยปลา นี่ค่ะแม่ค้าขนุนขายดิบขายดี คนเวียดนามเข้ามาแต่เช้า เขาจะชอบกินหอมๆนะ ก็คล้ายๆทุเรียนนะทุเรียนก็เป็นหนึ่งของ ผลไม้ไทย ไม่มาส่งเก้าอ๋อ โอเค เอาไปดูริมแม่น้ำเจ้าพระยา ดูเรือดูเรือดูเรือ อันนี้ย้อนแสง นี่ อันนี้จะมีอีกศาลเจ้าหนึ่งสวยๆเป็นศาลอะไรนะ มีพญานาคสวยงาม เนี่ย สุจ้าสาธุสาธุ คนเข้าไปไหว้ก็จะ เย็นสบายเพราะว่าใช้แอร์ติดแอร์ เดี๋ยวเราไปดูอารามด้านนู้น นะคะอารามฝั่งนี้ พระอาราม สำเภาเจดีย์ นี่กำลังบูรณะ ก็เป็นพระอุโบสถเก่า แล้วก็ทำใหม่ บูรณะเพิ่มเติมเยอะเลยอันเก่าก็จะดำๆแล้วก็ ผุพังไปบ้างแล้ว อันนี้เขาก็ทำใหม่ละ ทำใหม่ ฝั่งนี้ก็จะมีศาลเจ้าสวยๆจ้า นี่ค่ะ นี่เรือสำเภาก็จะอยู่ด้านหลัง นี่เรือสำเภา ที่ด้านหัวเรือสำเภา ไปไหว้พระกัน ทุจ้าทุจ้าสาธุ เจ้าพ่อ น่าจะเป็นเจ้าพ่อกวนอูเสริมดวงชะตาสาธุสาธุ ทุจ้าค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญมีเจ้าแม่กวนอิม สาธุสาธุ ขอทำบุญ เสริมดวงชะตา อ๋อถวาย ตู้รับเทพพระเจ้าแห่งโชคลาภ สวยนะคะ สวยงาม ก็ทำใหม่ สวยๆใช่ปะ นี่ค่ะ ทำใหม่สวยสีสดสดใส ของเดิมก็จะแบบเนี้ยแบบเล็กๆเตี้ยๆแบบนี้ ได้ความสงบ ความร่มเย็น นะ เนี่ยแถวนี้มีมังกรด้วย มังกร มังกรกับ เจ้าแม่กวนอิม สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราร่วมทำบุญนิดนึงนะคะ ทำบุญนิดนึง รูปปั้นอันนี้สวยงามนะคะสาธุสาธุ สาธุ แม่กวนอิม ค่าน้ำค่าไฟ มั่งมีสีสุขพระสังกัจจาย ชำระหนี้สงฆ์ อันนี้เขาเขียนหูทำบุญให้บรรพบุรุษเขียนชื่อคนที่อุทิศให้ทำบุญตามศรัทธาใส่ตู้ไม้ ใส่ตู้ไม้ ให้เหล่ากงเหล่าม่า เห็นไหมเขาใส่ตรงไหน เงินตรงนี้ บางคนก็ใส่กระดาษเราใส่เงินให้เนาะ ทำบุญทำบุญ ให้เหล่ากงเหล่าม่าเนาะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ มีหนังสือสวดมนต์ บูรณะวัด สาธุด้วยค่ะ ปีนี้หัวเข่าไม่ค่อยดีนะ เวลาก้มทีลุกขึ้นเดินต้อง ค่อยๆเกาะ นี่ ปีนี้รู้สึกว่า กำลังขาไม่ดีนั่นแหละน้ำหนักขึ้นเนี่ย โอ้ย่าน้ำหนักขึ้นมา4-5 โล กระถางธูปอันนี้สวยมากเลย นั่งเล่นตรงนี้ลมเย็นๆ เนี่ย เนี่ย โอ้ยเอางอเข่าอย่างเงี้ย เจ็บเข่า เจ็บหน้าแข้ง สวยงามค่ะเพื่อนๆ อากาศร่มเย็น นะ เห็นเรือสำเภาอยู่ตรงนี้นี่เรือสำเภา ไปแล้วเนี่ย เรือสำเภาลำใหญ่อยู่ข้างหน้านี่ นี่สร้างมา นี่ bye bye ก่อนแล้วกันนะ bye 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 ทุกคน รวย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 เด้อ bye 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 bye